สำหรับคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ท้องแตกลายอยู่แล้วนะคะ มันก็สามารถช่วยลดรอยแตกลายนะคะสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่ยังไม่มีรอยแตกลายนะคะ มันก็สามารถช่วยป้องกันรอยแตกลายนะคะ
เวลาคนกำลังจะท้องแตกนะทุกคนจะเป็นแบบรอยแดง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 ขึ้นนะ ตอนนี้เราไม่มีเลยนะ ให้ดูอีกที ไม่มีรอยแดงอะไรเลย มากเหมือนไม่ใช่ oil อะเนื้อน้องเขาจะเป็นแบบเป็น oil นะ นุ่มๆ แล้วก็ซึมง่าย
ตัวต่อมาเป็น Booster Eve ค่ะ ลดรอยดำแล้วก็ปรับผิวให้กระจ่างใสด้วย ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาเลยว่าให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ป้องกันรอยแตกลายได้ดีมากๆเลยค่ะ
ก็คือทาคู่กันได้เลยนะคะ นี่ค่ะทาแล้วก็ผสมเห็นไหมมันจะแตกตัวเข้าผสมกันเป็นน้ำเลยนะคะแล้วก็ทาได้เลยนะคะ ทาท้องไปเลยนะคะบำรุงผิวอย่างล้ำลึกเลยค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ นี่ทาไปเลย นี่นะคะ พอทาสองตัวนี้เสร็จผิวมันก็จะชุ่มชื้นแบบนี้เลยนะคะ
จะบอกว่าทั้งสองตัวนี้ปลอดภัยไม่มีสารที่เป็นอันตราย ออมใช้ทาทั้งเช้าและก่อนนอน สามารถทาได้ทุกส่วนในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นจักแร้ก้นหรือต้นขานะคะสำหรับคนที่มีรอยแตกลายอยู่แล้ว ก็สามารถทาเพื่อลดเลือนรอยแตกลายได้ค่ะ
เป็นคุณแม่ท้องสองค่ะ นี่ก็ไตรมาส3แล้ว 8 เดือนแล้วนะคะ แต่ท้องครูน้ำหวานไม่แตกลายเลยค่ะ พอครูน้ำหวานใช้ 2 ตัวนี้คู่กัน
เป็น Eve Oil นะคะ เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นเจลใสๆแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Booster Eve นะคะ Booster Eve เนี่ยเนื้อครีมของเขาจะเป็นเนื้อครีมสีขาวเข้มข้นนะคะ เวลาใช้เนี่ยเราก็ใช้คู่กันแบบนี้ แล้วก็ทาลงไปในบริเวณที่เราต้องการได้เลย